บริษัทอำนวยศิลป์นะครับ ให้ตารางแยกอายุลูกหนี้มาตอนสิ้นปี 51 นะครับ ก็คือเขาได้มีการจัดกลุ่มลูกหนี้ว่าต่ำกว่า 30 วัน 31-60 วัน 61-90 แล้วก็อายุมากกว่า 90 วันนะครับ แล้วก็บอกว่าค่าเผื่อที่คำนวณจากลูกหนี้นั้นคำนวณค่าเผื่ออยู่ด้วยกันหลายอัตรานะครับ เช่นต่ำกว่า 30 วัน 2% 31-60 10% 61-90 30% แล้วก็มากกว่า 90 วัน 75% นะครับ คำสั่งก็คือให้คำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์สำหรับปี 51 ก็ ข้อนี้นะครับ แม้โจทย์ไม่ได้บอกมาว่า ให้คำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เนี่ยจากยอดขายหรือจากยอดลูกหนี้ เราก็ต้องรู้ว่าก็ต้องคำนวณจากยอดลูกหนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาให้ข้อมูลของลูกหนี้มานะครับ ข้อ 2 ก็คือให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปแล้วก็เปิดบัญชีแยกประเภท ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ด้วยนะครับ ข้อ 3 ก็คือให้คำนวณหายอดลูกหนี้สุทธิ คำว่ายอดลูกหนี้สุทธิก็คือลูกหนี้หักด้วยค่าเผื่อตอนสิ้นปี 51 นั่นเองนะครับ เรามาทำคำสั่งที่ 1 ก่อนคำนวณค่าเผื่อ หนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ แบบหลายอัตรานะครับ เริ่มต้นเราก็ดูกลุ่ม อายุลูกหนี้ที่ติดนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือต่ำกว่า 30 วัน มีเท่ากับ 61,000 ช่วงนี้ก็คือ 2% นะครับ 31 ถึง 60 คือ 12,000 10% 61 ถึง 90 4,000 30% และ 4,500 ก็คือ 90 วันขึ้นไปนะครับ 75% คำนวณมานะครับ เราก็จะได้ค่าเผื่อในแต่ละช่วงอายุของลูกหนี้เท่ากับช่วงแรกนะครับ 1,220 1,200 1,200 และ 3,375 เอามารวมกันนะครับสำหรับค่าเผื่อทั้งหมดนะครับ จะได้เท่ากับ 6,995 ตัวนี้คือค่าเผื่อที่ปีนี้จะต้องมี ในบัญชีแยกประเภทค่าเผื่อจะต้องเหลือเท่ากับเท่านี้ ข้อนี้ไม่ได้ให้ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ต้นปีมาไม่มีของเดิมนั่นเอง เมื่อไม่มีของเดิมก็แปลว่าเราจะต้องปรับเท่ากับเท่านี้ได้เลยนะครับ การปรับเพิ่มค่าเผื่อก็คือการเครดิต ค่าเผื่อ ด้วยยอดนี้ได้เลยนะครับ เพราะไม่มีของเก่ามา และมาคู่กับหนี้สงสัยจะสูญนะครับ เดบิตหนี้ สงสัย จะสูญ 6,995 นี่คือรายการปรับปรุง ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ ตอนสิ้นปี 51 นะครับ ต่อไปคำสั่งที่ 2 ให้แสดง แยกประเภทค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลย ก็เปิดบัญชีแยกประเภทเป็นรูปตัวทีนะครับ ค่าเผื่อ หนี้ สงสัย จะสูญนะครับ มีรายการนี้เกิดขึ้นเพียงรายการเดียว 6,995 ต่อไปคำสั่งที่ 3 ก็คือคำนวณยอดลูกหนี้สุทธิตอนสิ้นปี 51 นะครับ เราก็ดูยอดลูกหนี้ ลูกหนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ดูจากโจทย์เลยนะครับ เขาบอกมาว่ายอดลูกหนี้ทั้งหมดตอนสิ้นปีนั้นมีเท่ากับ 81,500 ลูกหนี้นั้นจะต้องหักกับค่าเผื่อ ค่าเผื่อตรงนี้เราคำนวณแล้วก็คือ 6,995 เอามาลบกันนะครับ จะได้เป็นยอดลูกหนี้สุทธิก็คือ 74,505 เนี่ยนะครับ ก็คือคำตอบของข้อ 3